ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจถึงเงาเฝ้าคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันแค่อิ่มท้องถ้าให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอถึงมีวันไหนยังไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello แค่สบายใจ
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน หายใจ
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day at night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในจะมีเจ้าของก็คือเธอ
You're my soul. I love you twenty-four seven.
ร้องได้ช่วยกันร้องได้นะครับผม เลิกงานตอนตกเย็นมันแค่เหนื่อยล้าเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไปทุกคืนเขานอนตอนดับไฟฉันก็ยังเห็นเธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันเลย
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน หายใจ
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day at night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในจะมีเจ้าของก็คือเธอให้ you baby ฉันลอยไปหาตลอดเวลาเลย baby ฉันเฝ้าแต่เพ้อถึงเธออยู่ทุกนาทีคนดี I'm crazy ไม่อาจจะลบไม่อาจจะเลือนใจมันสะเทือนเลย baby ไม่เคยไม่คิดถึงเธอจะยังละเมออยู่ตรงนี้เพียงแค่เข็มนาฬิกายังเดินไปยังมีเธอเข้าออกทุกวินาทีที่หายใจฝันถึงเธอทุกคืน twenty-four seven ฉันจะรักเธอไปจนตายจนรักใครไม่เป็น
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน หายใจ
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you You girl ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ ใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครว่าใจข้างในจะมีเจ้าของก็คือเธอ ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไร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 ก็เธอ ใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในจะมีเจ้าของก็คือเธอ สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีแฟนคลับทุกๆที่ทุกๆบ้านที่มานะฮะ ยังไงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกัน ก่อนที่จะร้องเพลงต่อไปเนี่ย ต้องบอกว่าตะกี้มีเป็นเพลงมีจังหวะเบาๆค่อยๆไป แต่เพลงต่อไปที่จะร้องเนี่ย รับรองสนุกแน่นอน ท่าเต้นเร้าใจ แข็งแรง พี่เอกกี้บอกว่าอยากเห็นเพลงนี้มากๆ ผมจะจัดให้นะฮะ แต่ว่าทุกครั้งที่ผมร้องว่าอย่ามองตรงนั้นผมต้องได้ยินเสียงทุกคนร้องว่า เออ เทสก่อน สาม สอง อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ โอ้โห ดีมาก เชื่อไหมฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ย มีคนมาถามผมว่าทุกครั้งที่ผมไปเขามีเขามีเขาเรียกว่ามีมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นเหรอ หรือว่ามีการเชียร์มวยกันอยู่แถวนั้น ทุกครั้งที่เราเต้นจะมีเสียง เทสสามสอง ถ้าเสียงดังถ้ามันจะไปด้วยความแรงนะฮะ โอเคไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเพลงนี้กัน แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อยแล้วมองอะไรกันดูแล้วใจไม่ดีแล้วมองทำไมกันดูไม่ดีเสียเลยฉันไม่เข้าใจว่าเธอนั้นมองอะไรอยู่คิดอะไรบางอย่างที่ฉันเห็นเพียงเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่นจะมองฉันอย่ามองตรงนั้นเลยอย่ามองตรงนั้น อย่ามอง ตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้นนะถ้าอยากจะรักให้มองทำไม เสียงยังดังไม่พอนะ แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆนะแล้วมองอะไรกันดูแล้วใจไม่ดี แล้วมองทำไมกันดูไม่ดีซะเลยฉันว่ายังมีอะไรที่มันจะดีกว่าใช่แววตาแปลกๆอย่างนั้นนะของที่ดีๆที่เธอไม่ควรจะมองผ่านจะมองฉันให้มองกันที่ใจอย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้นนะอย่ามองอย่างนั้นนะถ้าอยากจะรักให้มองทำไม เธอมาดีอะไรก็ดูดีถ้าใจเธอมีอันนี้ยิ่งดีใหญ่ ความจริงใจต้องดูในแววตามาเข้ามาให้เห็นถึงใจอย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนั้น ถ้ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น ถ้าอยากจะรักให้มองทำไม ฉันไม่เข้าใจว่าเธอนั้นมองอะไรอยู่คิดอะไรบางอย่างกับฉันเห็นเห็นเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่นจะมองฉันอย่ามองอย่างนั้นเลย มองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้นนะอย่ามองอย่างนั้นนะถ้าอยากจะรักให้มองทำไม อย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนั้นนะถ้ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้นนะอย่ามองอย่างนั้นนะถ้าอยากจะรักให้มองทำไม อย่ามองอย่างนั้นนะอย่ามองอย่างนั้นนะถ้าอยากจะรักให้มองทำไม
ฮันเดอร์สตาร์
สวัสดีครับ
ห้ามไม่ให้มองตรงนั้นแต่อยากมองมาก
จริงๆเพลงอะไรก็ไม่รู้เนาะอย่ามองตรงนั้นมองตลอดเลยอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ผมว่าทุกคนไม่ได้มองตรงนั้นแหละฮะ
ฮะ ทำไมฮะ
แต่ทุกคนมองตรงนี้มากกว่า
ตรงไหนฮะ
ตรงไหนฮะ
ตรงนี้ครับ
เฮ้ย ไม่แต่นี่มีแต่ผู้หญิงอ่ะมองตรงนั้นแน่
อ่า
อันนี้ก็ผู้หญิงนะฮะ
ไม่ไม่บางคนบางคนเรียกร้องบอกว่าฮั่นทำไมไม่ไม่ถอดสูทล่ะ
ๆเออ
เอออยากมองชัด
พอดีอากาศหนาว
ๆอ๋อ
อ๋อกันหนาวแม่
ใส่ไว้
อยากรู้ว่าเอวจะเคล็ดหรือเปล่าขอคลำหน่อยสิ คำพันเลยอะ <laughs> นี่จะไปเอวดีนะ
เมื่อกี้ด้านล่างด้านล่างพี่กี้บอกว่าอะไรรู้ไหมโห
ครับ
อยากใส่แว่นดำจังเลยจะได้จะได้แบบว่ามองชัดๆเลย ตาจะได้แบบหลอกแหลกได้
ไม่ไม่ต้องใส่แว่นดำหรอกฮะ
ทำไมคะ
ใส่แว่นสามมิติดีกว่า
โอ๊ย มันก็ไม่แน่หรอกฉันอาจจะต้องใช้แว่นขยายดูก็ได
โอ้
้
นี่พี่เอกกี้
อะไร
ดีนะดีนะเวลาท่าอย่ามองตรงนั้นขอท่าอย่ามองตรงนั้นอีกทีอย่ามองตรงนั้น อย่างนี้ชัดเลยขยายชัดเจน
ขยายบ้า ใครจะกล้ามองเนาะพวกเราไม่กล้ามองหรอกเนาะพวกเราอะขี้อายจะตาย
เอางี้เดี๋ยวฮั่นเนี่ยมาร้องเพลงก่อนแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีของขวัญมาแจกให้กับแฟนแฟนแฟนคลับด้วย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวให้ฮั่นอวยพรก่อนเริ่มต้น
ครับผม
เออ
ครับผมก็ขออวยพรแล้วกันนะฮะขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ๆแล้วกันนะครับอย่างผมเนี่ยเมื่อเช้าต้องต้องเรียกว่าเมื่อวานตอนดึกๆเจอซันต้ามา
อืม
เหรอ
อะไรยังไงเมาส์สิ
ยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือผมได้ของขวัญมาแล้ว
อืม
ซันต้าบอกว่า เนี่ยคือตอนที่ผมเจอเนี่ยซันต้าบอกว่าขอโทษทีพอดีของขวัญหมด
ค่ะ ยังไงยังไง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งตอบอย่าพึ่งตอบยังมีคนไม่รู้อีกเยอะ
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้นี่ไง
เออ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
บอกสิ
ผมก็เลยคุยตอบซันต้าไปบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับ
ค่ะ
แค่ผมมีทุกคนในวันนี้ก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุด
โอเค ผ่านผ่าน
ผ่าน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ไปซับหน้าไปพักแป๊บนึงนะครับฮันเดอร์สตาร์
เดี๋ยวกลับมาเจอเขาอีกแน่นอน
เป็นน้ำจิ้มเบาๆนะ